บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติ ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับ สัญญาณวันกิยามะห์ หรือสัญญาณวันอวสานโลก เป็นเรื่องที่ผมได้สนทนาพูดคุย ให้ข้อมูลจากหลักฐาน ของหะดีษจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาอย่างต่อเนื่อง ได้พูดอธิบายให้พี่น้องได้รับทราบเกี่ยวกับข้อมูล เกี่ยวกับสัญญาณวันอวสานโลกมาแล้วหกสิบเอ็ดตอนนะครับหมายถึงหกสิบเอ็ดสัญญาณ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นสัญญาณที่เกิดขึ้นชัดมากแล้ว แล้วเป็นสิ่งที่เราเชื่อมั่นนะ เชื่อมั่นกับท่านรอซูลว่าสิ่งที่ท่านรอซูลบอกเอาไว้นี้ เป็นข้อมูลที่ไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกนี้กล้าปฏิเสธ เพราะส่วนใหญ่ที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ มันเกิดขึ้นมาหมดแล้วเกี่ยวกับสัญญาณวันอวสานโลก เป็นสิ่งตอกย้ำแก่เราท่านทั้งหลาย ในฐานะที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่า นี่คือความเป็นจริง นี่คือสิ่งที่มนุษย์ปฏิเสธไม่ได้ แล้วเราก็เชื่อศาสนทูตที่แท้จริงของพระเจ้าที่แท้จริง วันนี้เรามาดูนะครับ เกี่ยวกับสัญญาณวันกิยามะห์ หรือสัญญาณวันอวสานโลกสัญญาณที่หกสิบสองนะครับ สัญญาณที่หกสิบสองนี้บรรดานักวิชาการได้ให้ข้อสรุปว่า คนในสังคมต่างทำตัวห่างเหินกัน แกล้งทำเป็นคนที่ไม่รู้จักกัน เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นในสังคมของเราพี่น้องครับ ไม่ใช่สังคมในเฉพาะเมืองไทยอย่างเดียวนะพี่น้องแต่ในฐานะที่เราอยู่ในเมืองไทย เราก็สังเกตดูในเมืองไทยนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วหรือยัง นั่นก็คือคนในสังคมต่างทำตัวห่างเหินกันแล้วก็แกล้งทำเป็นคนที่ไม่รู้จักกัน จะได้ไม่ต้องช่วยเหลือกัน จะได้ไม่ต้องไปมาหาสู่กันเพราะคนเนี่ยจะรังเกียจกันมากขึ้นใกล้ๆวันกิยามะห์ ก่อนอื่นมาดูหะดีษจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อน แล้วเดี๋ยวจะได้นำเอาคำอธิบายของบรรดานักวิชาการ มาอธิบายให้พี่น้องได้ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณที่หกสิบสองตรงนี้นะครับ อันฮุไดฟะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ สุอิลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอานิสซาอะห์ ฟะกอละ เอาแปลตรงนี้ไปก่อน ท่านฮุไซฟะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่าท่านรอซูลถูกถามเกี่ยวกับสัญญาณต่างๆของวันกิยามะห์ และท่านนบีก็บอกไปในหลายๆสัญญาณนะครับ แต่ว่าในตอนท้ายของหะดีษมีอยู่ช่วงหนึ่งท่านนบีบอกเกี่ยวกับประเด็นนี้พอดี ก็คือคนในสังคมต่างทำตัวห่างเหินต่อกันและกัน แกล้งทำคนแกล้งเป็นคนที่ทำเป็นไม่รู้จักกัน ท่านนบีก็บอกว่าวายุลกอบัยนันนาสอัตตนากุร ฟะลายะกาดุอะฮะดุนอัยยะริฟะอะฮะดัน เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิม เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับสังคมจำนวนมากก็คือ ต่างคนต่างทำตัวห่างเหินต่อกันและกัน แกล้งทำเป็นคนที่ไม่รู้จักกันทั้งๆที่เคยรู้จักกันมาก่อน เป็นญาติสนิทกันแต่ว่าเวลาเห็นกันแล้วทั้งเป็นเมินไม่สนใจ แกล้งทำตัวเป็นคนที่ไม่รู้จักกัน หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิม ประเด็นสำคัญที่บรรดาอุลามะ ได้อธิบายเกี่ยวกับสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณนี้ก็คือ การที่มนุษย์ทำตัวห่างเหินกันก็เพราะว่า ความเห็นแก่ตัวที่มันเกิดขึ้น ของคนในยุคท้ายๆนี้อย่างมากมาย เมื่อเห็นแก่ตัวแล้วก็คือ ถ้าเกิดไปรู้จักเขาเนี่ยเดี๋ยวก็จะถูกถามถูกขอความช่วยเหลือถูกขอความอนุเคราะห์นะครับ ทำเป็นไม่รู้จักกันซะดีกว่า จะได้ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกัน เธอก็อยู่ส่วนเธอฉันก็อยู่ส่วนฉัน นี่คือความคิดของมนุษย์ในยุคท้ายๆที่มันจะเกิดขึ้นในยุคท้ายๆก่อนที่วันกิยามะห์จะเกิดขึ้น ทำตัวห่างเหินกันอันเนื่องมาจากความเห็นแก่ตัวที่มันเกิดขึ้นในหัวใจของคนในยุคท้ายๆ หรือ ที่ทำตัวเหินห่างกันก็ไม่ต้องการเสียผลประโยชน์ ของเรามีทรัพย์สินมากๆถ้าไปรู้จักกับเขามากๆเดี๋ยวเขาก็จะมาขอความช่วยเหลือ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีคำพูดพูดมาแล้วนะครับมาถึงหูผม ก็คือญาติญาติที่เป็นโต๊ะครูเนี่ยคบไม่ได้นะ เดี๋ยวมันเรียกร้องให้บริจาค เดี๋ยวมันมาสอนลูกหลานของเราให้บริจาค เดี๋ยวมันมาส่งเสริมมาแนะนำให้บริจาคเด็กกำพร้าบริจาคให้แก่คนเดือดร้อนบริจาคให้แก่คนชราคนยากจนเดี๋ยวมันมาขอบริจาค ไอ้โต๊ะครูที่เป็นญาติญาตินี่คบไม่ได้ ต้องคบกับคนที่ทำธุรกิจด้วยกัน ไม่ต้องมาอาศัยกันไม่ต้องมาเกื้อกูลกันต่างคนต่างอยู่นั่นแหละดี จะได้ไม่ขาดทุนพี่น้องครับ ผมก็เสียใจมากๆนะครับที่สังคมของเราไปถึงยุคนั้นแล้วกันนั้นหรือพี่น้อง ที่ เห็นว่าเรื่องของการบริจาคเนี่ยเป็นเรื่องของความขาดทุน อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ไม่มีใครตายหรอกพี่น้องแต่ว่าอีมานที่อยู่ในใจของคนเหล่านั้นเนี่ยมันกำลังตาย มันกำลังอดอยากมันกำลังตายอยู่ทุกวันทุกวันแล้วในที่สุดเมื่อหัวใจมันบอดแล้ว เขาจะเขาจะไม่เห็น หนทางที่เป็นคุณงามความดีอีกต่อไป เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์นะให้พ้นจากเหตุการณ์ตรงนี้ คนในยุคหลังๆนี้นะครับมองว่าเรื่องของการบริจาคเป็นเรื่องของการขาดทุนเป็นเรื่องของการที่จะต้องเสียผลประโยชน์ไป จึงไม่กล้าที่จะมาคบหาสมาคมโดยเฉพาะจะมาคบหาสมาคมกับบรรดาผู้รู้บรรดาครูบาอาจารย์ แต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดตรงกันข้ามกับสิ่งที่คนเหล่านั้นคิดนะพี่น้อง คนเหล่านั้นคิดว่าบริจาคแล้วมันยุบ บริจาคแล้วมันขาดทุนบริจาคแล้วจะทำให้ทรัพย์เนี่ยมันน้อยลง แต่อัลลอฮ์สัญญาว่ายิ่งบริจาคอัลลอฮ์ให้เพิ่มพูนขึ้น อัลลอฮ์สัญญาไว้ในอัลกุรอานนะครับว่าละอินชะกัรตุม ละอาซีดันนะกุม ถ้าสู่เจ้าเป็นผู้ที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ด้วยการบริจาคด้วยการช่วยเหลือคนเดือดร้อนด้วยการช่วยเหลือเด็กยากจนช่วยเหลือคนชราช่วยเหลือคนที่เขามีความเดือดร้อนอย่างมากช่วยเหลือเด็กกำพร้า ถ้าบริจาคอันเนื่องมาจากจิตสำนึกมีการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ ละอาซีดันนะกุมอัลลอฮ์บอกว่าข้าหรือว่าฉันจะเป็นผู้ที่เพิ่มพูนให้แก่สู่เจ้าอีก ไอ้ที่มีมากๆแล้วนะถ้ายิ่งขอบคุณต่ออัลลอฮ์ด้วยการบริจาคฉันจะเป็นผู้ที่เพิ่มพูนให้แก่เจ้าให้มากกว่านั้นอีก นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้สัญญาเอาไว้แต่ความรู้สึกของมนุษย์เนี่ยถูกชัยฏอนมันหล่อหลอมนะครับพี่น้อง คิดไปว่า ถ้าไปคบหาสมาคมกับบรรดามุสลิมที่ดีๆแล้วเดี๋ยวมันเรียกร้องให้เราบริจาคพอบริจาคมันมีแต่เรื่องของการยุบมันมีแต่เรื่องของการลดน้อย มันจะทำให้สิ่งต่างๆที่มีอยู่กับเราเนี่ยลดน้อยหายไปจากกรรมสิทธิ์ของเรา เขามองเห็นว่าการทำบุญเนี่ยเป็นเรื่องของการขาดทุนอัลลอฮฺอักบัรพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เป็นความคิดที่น่าเวทนาที่สุด เป็นความคิดที่อัปลักษณ์ เป็นความคิดที่ จะได้รับการสาปแช่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอัลลอฮ์สัญญาว่ายิ่งบริจาคอัลลอฮ์จะให้ความเพิ่มพูนเกิดขึ้น ยิ่งบริจาคยิ่งขอบคุณต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะทดแทนสิ่งที่เป็นความดีงามต่างๆอย่างมากมาย แต่มนุษย์ โดนชัยฏอนมาหลอกล่อ โดนชัยฏอนมันหล่อหลอมความรู้สึกให้เกิดคิดให้เกิดความคิดนะครับว่า ทำบุญแล้วจะจะขาดทุน บริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์แล้วทรัพย์มันจะลดน้อยมันจะขาดทุน นี่คือสิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขนี่แหละที่บรรดาอุลามะบอกว่ามนุษย์เนี่ยในยุคท้ายๆนะครับ จะทำตัวห่างเหินกันก็อันเนื่องมาจากความเห็นแก่ตัวไม่ต้องการเสียผลประโยชน์ไม่ต้องการช่วยเหลือผู้คนและต้องการเก็บสะสมทรัพย์สมบัติเอาไว้แต่เพียงผู้เดียว พี่น้องครับ ถ้าพิจารณาในจุดนี้ที่บรรดาอุลามะได้อธิบายเอาไว้เนี่ย แง่คิดที่เราได้รับก็คือว่า ไอ้ทรัพย์ที่เราเก็บเอาไว้มากๆนะพี่น้องลองตอบตัวเองซิว่า เวลาตายไปแล้วเนี่ยเอาอะไรไปได้บ้าง ผมเห็นคนที่สะสม ที่ดินเอาไว้จำนวนมากๆคาดว่าเดี๋ยวได้ไร่ละยี่สิบล้านแล้วจะขาย ซื้อมาไม่กี่ล้านหรอกล้านสองล้าน เวลามันเพิ่มพูนขึ้นมูลค่ามันเพิ่มมากขึ้นแล้วกะว่าขายแล้วเงินจะได้ ไหลมาเทมาความมั่งคั่งความร่ำรวยนะครับความศรีวิไลมันจะได้เกิดขึ้นกับชีวิตอย่างมากมาย แล้วถามว่า เมื่อเรา ถูกมาเลกุลเมาส์เนี่ยมาดึงวิญญาณออกจากร่างกายเราไปนะเราเอาอะไรไปได้บ้าง แล้วตรงนั้นมันเป็นประโยชน์อะไรแก่เราไหมถ้าเราไม่เคยบริจาคไม่เคยที่จะเสียสละไปในหนทางของอัลลอฮ์ เอาอะไรไปไม่ได้เลยพี่น้อง โฉนดแม้แต่ใบเดียวก็เอาลงลงไปไม่ได้ ทายาทมาเอาไปหมด ถ้าหากว่าทายาทเหล่านั้นเข้าใจศาสนาก็อัลฮัมดุลิลละห์เขาจะได้ใช้บริหารทรัพย์ของเราไปในหนทางที่อัลลอฮ์พอใจ แต่ถ้าญาติเหล่านั้นลูกของเราก็ดีภรรยาของเราก็ดีไม่เอาศาสนาเนี่ยเขาจะผ่านทรัพย์สินเหล่านั้นไปในความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และประโยชน์มันเกิดอะไรล่ะพี่น้อง ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เหนื่อยในการที่จะเก็บสะสมทรัพย์สมบัติเอาไว้อย่างมากมายแต่ประโยชน์ไม่ได้เลยเนี่ยมันเป็นคนที่โง่ที่สุด เป็นคนที่บัดซบที่สุดเป็นคนที่อัปยศเหลือเกินพี่น้องที่อุตส่าห์เหนื่อยแต่ว่าไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากทรัพย์สินนั่นเลย หันมารับ นโยบายของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปปฏิบัติดีกว่าพี่น้อง นั่นแหละมันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในความเมตตาอยู่ในความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นอย่าหันหลังให้แก่กัน อย่าทำเป็นคนไม่รู้จักคนเดือดร้อน อย่าทำเป็นคนที่ไม่รู้จักคนยากคนจนอย่าทำเป็นคนที่ไม่รู้จักเครือญาติในยามที่เขาเดือดร้อนต้องเอาใจใส่นะครับ สาเหตุอีกประการหนึ่งพี่น้องครับ ที่ทำให้คนในสังคมเนี่ยทำตัวห่างเหินกัน ก็เพราะว่าความเย่อหยิ่งที่เกิดขึ้นในหัวใจของคนในยุคท้ายๆนี้ อันนี้เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่อุลามะได้บอกเอาไว้ก็คือ นอกจากจะห่างศาสนาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเป็นคนที่กลัวจะเสียผลประโยชน์กลัวจะถูกเรียกร้องให้บริจาคแล้วเนี่ย สิ่งที่ทำให้คนหันหลังให้แก่กัน ทำเป็นไม่รู้จักกันห่างเหินกันก็เพราะว่าความเย่อหยิ่งที่เกิดขึ้นในหัวใจของผู้คนจนต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างเมินหน้าต่อกันและกัน ต่างคนต่างไม่ทักทายต่อกันและกันจะทักทายกันก็ต่อเมื่อมีผลประโยชน์ ต่างคนต่างไม่ยินดีต่อกันและกัน ไม่กลัวเกรงอะไรต่อกันทั้งและกันทั้งสิ้น นี่แหละจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนในยุคท้ายๆในฐานะที่เขาเหล่านั้นเนี่ยห่างเหินต่อกันและกันไม่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันต่างคนก็ต่างอยู่พี่น้องนั่นแหละถ้าใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตกอับขึ้นมาก็ตายพอดีเลยพี่น้อง ไม่ต้องได้รับการช่วยเหลือจากใครแล้วเพราะว่าในขณะที่ความเป็นอยู่มันยังดีด้วยกันทั้งคู่เราก็ดีเขาก็ดีคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดี แต่ถ้าหากว่าสิ่งที่เป็นความเดือดร้อนเกิดขึ้นกับใครก็ตามแต่ ความช่วยเหลือจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าในขณะที่ยังอยู่กันดีๆเนี่ย ไม่ไปมาหาสู่กันเย่อหยิ่งต่อกันและกันต่างคนต่างอยู่ไม่เคยที่จะมอบของขวัญมอบหะดียะห์ให้แก่กันและกันเลยไม่เคยเยี่ยมเยียนกันเลยและในที่สุดไอ้การที่ทำเป็นคนไม่รู้จักกันแบบนี้แหละพี่น้องครับมันก็จะทำให้คนคนหนึ่งที่เวลาถูกบททดสอบแล้วไม่มีการได้รับการช่วยเหลือจากใครทั้งสิ้นแม้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเหล่านั้นก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือ เพราะอะไรล่ะครับพี่น้องเพราะในยามที่เขามีเขาไม่เคยนึกไม่ได้เคยมองเห็นถึงหนทางของอัลลอฮ์ ไม่เคยมองเห็นคนยากคนจนไม่เคยมองเห็นหนทางที่จะบริจาคไปในเรื่องของศาสนาเลยแม้แต่น้อย แล้วในขณะที่เขาตกอับ อัลลอฮ์จะช่วยเหลือเขาได้อย่างไร อันเนื่องมาจากเขาหันหลังให้กับศาสนาของพระองค์เป็นอันดับแรก ผลตอบแทนของเขาก็คือถูกอัลลอฮ์เมิน ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์แล้วก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนด้วยอันเนื่องมาจาก แต่ละคนในสังคม มีแต่ความเย่อหยิ่งมีแต่ความอวดดีเกิดขึ้นในหัวใจของพวกเขาเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อย่าอวดดีนะครับ ถ่อมตนเข้าหาพี่น้อง แม้ว่ามันจะเป็นสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณหนึ่งก็ตามแต่ในฐานะที่ผู้คนที่จะอยู่กันในยุคท้ายๆเนี่ย มีแต่ความเย่อหยิ่งทำเป็นคนไม่รู้จักคนอื่นนะครับเพราะว่ากลัวคนอื่นจะมาขอความช่วยเหลือก็เลยทำแกล้งเป็นไม่รู้จักแล้วก็หมางเมินต่อกันและกันญาติสนิทกันบางคนบางคนเนี่ยนะครับพี่น้อง ยี่สิบปีไม่เคยมาเยี่ยมกันเลยก็มีพี่น้อง เห็นไหมครับว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้ว ตามสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ ย้ายไปอยู่ในหมู่บ้าน นะครับที่เดิมๆก็ขายกันไปเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปอยู่ ในที่สุด ต่างคนต่างเย่อหยิ่งต่างคนต่างที่จะไม่คิดถึงความเป็นพี่เป็นน้องอันเนื่องมาจากความเย่อหยิ่งที่มันอยู่ในหัวใจก็ทำให้ห่างเหินกันไปโดยปริยาย แล้วในที่สุดพี่น้องครับ ความไม่รู้จักกันมันก็เกิดขึ้นดังที่หะดีษบทนี้ได้บอกเอาไว้นะครับว่าวะยุลกอบัยนันนาสอัตตนากุฟะลายะกาดุอะฮะดุนอัยยะริฟะอะฮะดัน การการหมางเมินนะครับหรือการทำเป็นไม่รู้จักกันการห่างเหินกันเนี่ยจะถูกโยนเข้าไปสู่สังคมมนุษย์ แล้วก็ทำให้คนบางคนที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายกันเนี่ยไม่รู้จักกันเลยแม้แต่น้อยแม้ว่าจะนามสกุลเดียวกันแต่ก็จะไม่รู้จักกันเมื่อเวลาหนึ่งมันผ่านไปแล้วหลังจากที่มนุษย์เอาความหมางเมินเข้ามาสู่หัวใจเอาความเย่อหยิ่งเข้ามาสู่หัวใจนะครับพี่น้องครับ สภาพสังคมปัจจุบันนี้ ก็เริ่มเป็นจริงแล้ว ตามคำสอนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ผู้คนต่างหมางเมินต่อกันและกัน เป็นพี่น้องกันแท้ๆก็แกล้งทำเป็นไม่รู้จักกัน สาเหตุอีกประการหนึ่งพี่น้องครับ ก็คือสิ่งที่บรรดาอุลามะได้อธิบายเอาไว้ว่ามนุษย์ในยุคท้ายๆเนี่ย ต่างคนต่างหมางเมินต่อกันและกันต่างคนต่างทำคนเป็นแกล้งเป็นไม่รู้จักกันเนี่ยสาเหตุประการหนึ่งก็คือการทุ่มเททำงานทางดุนยาเนี่ยอย่างบ้าคลั่ง ทำงานเกี่ยวกับชีวิตนี้อย่างบ้าคลั่ง จนไม่มีเวลาที่จะสนใจต่อผู้อื่น แม้ว่าจะเป็นเครือญาติกันก็ตามแต่ จนเวลาผ่านไปหลายๆสิบปีพอเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งก็จำกันไม่ได้แล้ว เพราะว่าแก่ลงสภาพร่างกายมันก็เปลี่ยนไปพอจำกันไม่ได้ก็ก็เลยหมางเมินกันไปเลยห่างเหินกันไปเลยคล้ายๆกับว่าตัดขาดกับเครือญาติของกันและกันไปเลย จนกระทั่งพี่น้องครับ วันอีดทั้งสอง ไม่ว่าจะเป็นอีดุลฟิตรีหรืออีดุลอัฎฮา ลูกบางคนเนี่ย ยังโทรศัพท์มาบอกพ่อบอกแม่ว่าไม่มีเวลามาเยี่ยม แม้ว่าจะเป็นวันสำคัญเป็นวันรื่นเริงเป็นวันสนุกสนานเป็นวันของความสุข ที่พ่อแม่ลูกจะได้มาสลามกัน คนเหล่านั้นก็ทุ่มเททำงานทางด้านดุนยาจนกระทั่งไม่มีเวลาที่จะมาเยี่ยม นี่ขนาดในโอกาสวันแห่งความสุขวันแห่งความรื่นเริงนะครับ และวันอื่นๆก็คงไม่ต้องถามเพราะวันอื่นๆเนี่ยเป็นระยะเวลาหยุดยาวหลายวัน จะมาเยี่ยมพ่อแม่มันก็เสียเวลานะครับก็ต้องไปเที่ยวกับครอบครัวไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงจะได้มีความผ่อนคลายบ้าง นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในยุคท้ายๆนี้นะครับพี่น้อง เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็ทำให้คนที่เป็นพี่น้องกันแท้ๆนี่นะครับ ไม่รู้จักกัน นะครับแทนที่จะ รู้จักกันมีความรักกันมีความสมัครสมานสามัคคีกันก็ทำเป็นคนหมางเมินต่อกันและกัน นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับในยุคสังคมบ้านเรา แล้วก็เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจอย่างยิ่งสำหรับลูกบางคนนะครับวันอีดทั้งทีเนี่ยไม่มีเวลาที่จะไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ จงให้ความสำคัญนะพี่น้องครับ เมื่อพูดมาถึงจุดนี้แล้วก็แวะตรงนี้นิดนึงนะครับว่าวันอีดทั้งสองเนี่ยพี่น้อง ต้องเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ อย่าลืมนะการที่พ่อแม่อวยพรให้แก่เราในวันอีด ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่เราในวันอีด มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากเหลือเกินถ้าอัลลอฮ์รับคำอวยพรของพ่อของแม่ที่อวยพรขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่เราในวันอีดเนี่ย สิ่งที่เป็นความดีงามอย่างมากมายจะเกิดขึ้นกับเรานะครับและเราก็จะได้รับความโปรดปรานได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างยิ่งนะครับเอาละพี่น้องครับ วันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณที่หกสิบสองตรงนี้นะครับ เน้นย้ำกับพี่น้องตามที่อุลามะได้สรุปเอาไว้ก็คือคนในสังคมต่างทำตัวห่างเหินกันแกล้งทำคนแกล้งเป็นคนที่ทำเป็นไม่รู้จักกันสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในสังคมของเราอย่างมากมายแล้วนะครับวันนี้ต้องจากพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์